สวัสดียามแลงเนาะครับพี่น้อง ก็มื้อนี้จะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ นี่ เนี่ย มื้อนี้จะมีวัตถุดิบเป็นใบตองเนาะ ใบตองนี่สิเป็นเมนูหยังหนอ แน่นอน
หมกปลา
หมกปลาค่อ สิเป็นหมกปลาค่อใหญ่ครับ นี่ เฮ็ดเป็นกระทงจังซี่ล่ะ เดี๋ยวหาเครื่องหาหยังก่อนเนาะ
มาแล้ว
นี่ปลาค่อใหญ่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย เป็นโลเลยครับตัวนี้ มีไข่พร้อม โอ้ ขอมีไข่เนาะ เดี๋ยว วิธีการหมก ห่อหมกใบยอเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเป็นห่อหมกใบยอ เป็นสูตรใด เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันมื้อนี้เนาะ นี่ใบยอก็งามเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆมัน อึ๊บ นี่ เอาไปทำห่อหมก นี่กำหนึ่งพอแล้ว เอาแค่นี้เนาะ นี่เป็นอีกเมนูหนึ่งครับ ที่ว่าที่เฮ็ดนำเสนอมื้อนี้ เป็นปลาขาว ปลาขาวเนี่ยจะสับเรียบร้อยแล้วครับ วัตถุดิบนี่เฮาเตรียมไว้เลย นี่ปลาขาวก็สิมาลาบ ลาบปลาขาว อุ้ย คักขนาดนั้นนี่ แกมผักกะเดา ผักขาฮั่ว สองเมนู วัตถุดิบ นี่ ผักที่สิกินกับลาบ เก็บเรียบร้อย นี่ก็เตรียมหอมผักชีเนาะ ซอยหอมผักชีใส่ลาบ โอ้ กระทง กระทงก็ได้หลายกระทง ปลามันหลายก็ต้องเฮ็ดหลายกระทงกันนี่แหละครับ กินกันพี่น้อง โอ้ บรรยากาศตอนเย็นเหมือนฝนสิตกเลยครับ ท้องฟ้ามืดตึ๊บมาเลยครับ ท้องฟ้าครึ้มแล้ว เต้าฮวย นี่ได้เต้าฮวยมาเลี้ยงนำครับ ปล่อยลูก เป็นหมู่ลูกสาว ว้าย เต้าฮวย นี่ เป็นพันธุ์โกลเด้น เอามาเล่น เลี้ยงเล่นเนาะ นี่สูตรการหมกของผมก็ใส่ไข่นำและกะทิ เป็นหมกกะทิครับ เป็นหมกไทยมื้อนี้ สูตรแซ่บเลยแหละ เอา มา เริ่มเบิ่งสูตรกันเลยครับ
เขย่านะ
ใส่กะทิไปก่อนเลย ตามด้วยเครื่องแกงครับ เครื่องแกงเอาไปคนเข้ากะทิ เนี่ย เครื่องแกงจะมีแบบเป็นเครื่องแกงตลาดนำ แล้วก็เครื่องแกงตำเองนำเนาะครับ ของเครื่องแกงตลาดจะเป็นก้อนนะครับ ต้องใส่ผสมกันนิดนึง นี่ใส่ไข่ไก่ด้วยนี่ ไม่ได้สูตรพี่น้อง
ใบมะกรูดลงเลยไหม
ใส่ไข่เข้าไป คนให้เข้ากัน คนให้แต่ เออ ลงเลย ใบมะกรูดโรยๆ เพิ่มความเค็มนิดนึง ใส่ชูรสนิดนึง
ผงนัว
ตามด้วยรสดี นี่กระทง ไอ้กระทงนี่เฮาใส่ใบยอฮองพื้นนำครับ นี่มันจะเพิ่มความอร่อยนำ ห่อหมกกะทิมันต้องใส่ใบยอเนี่ย เตรียมไว้แล้ว เอาฮองพื้น แล้วก็อันนี้จะเอาผสมกับปลาอีกครับ ที่ว่าเฮาคนเครื่อง ใส่เนื้อปลาไปครับ อันนี้เนื้อปลาที่สับไว้ โอ้ย ตัวเดียวก็ได้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เนาะ โอ้โห เบิ่ง ปลาค่อตัวนี้มีไข่ ไอ้ที่เห็นเป็นดำๆ กับไข่ปลาค่อน่ะ คือไข่ปลาขาวเด้อครับ ก็เป็นไข่ปลาขาว
โดนมันครับ
ที่ว่าปลาขาวที่สิลาบนะ เฮาก็แยกไข่ไว้นำ นี่ใบยอโรยลงไปครับ แต่ยังบ่สุกนี่ก็น่ากินแล้วครับนี่ เบิ่ง ขนาดยังบ่สุกเลยนี่ เอา เดี๋ยวเบิ่งต่อกันครับ
ของก็ไปโลดนั่นน่ะ
นี่ จัดลงใส่กระทงแล้วครับ
จำไว้เด้อ อันไหนมีไข่
กระทงไข่นี่ สงสัยได้มีการจับจองแท้ๆ แล้วครับ กระทงไข่
ใส่สามก็ได้ เอา
ตอนนี้สองกระทงแล้วครับ
สามก็พอค่ะ
สงสัยจะได้สามกระทงเนาะ สามกระทงใหญ่ๆ เบิ่งนะ แต่ละกระทงนี่อัดด้วยคุณภาพอีหลี เนื้อปลานี่ กระทงละสี่ห้าแว่นเลยแหละครับ มาทีนี้เข้าสู่กระบวนการนึ่ง นี่ บอกได้เลยว่า ทีเด็ดวันนี้ครับ ทีเด็ด ทีเด็ด ตั้งไฟนี่เนาะ เอา เดี๋ยวก็นึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ อาจจะบ่ถึง ก็จะเฮ็ดเมนูต่อไปเรื่อยๆ เนาะ
ใส่นี่ก็พอ
อุ้ย หอมแล้ว คือเดือดคักแล้ว หอมแบบควันออกหุยๆ เมื่อกี้ฝนมันรินๆ เนาะ ก็เลยยกเตาเข้ามา เอา เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งก่อนว่าสุกยัง สวัสดี
หน้าตามันยัง
อุ้ย โอ้ หอมเนาะ กลิ่นช่วยเลย สามหมกใหญ่ๆ นี่ มาที่นี่ เดี๋ยวเรามากินนำกันแลงนี่
ปลานานี่ที่เราบ่กิน
เมนูต่อไป ลาบปลาครับ ลาบปลา
ไม่กินดิบ
เดี๋ยวจะลาบสุก ลาบแบบสุกเนาะ คั่วให้เนื้อปลามันสุกนะครับ เฮาก็จั่งเอามาลาบมาปรุงเครื่องกัน เอาคั่วสุกแล้วทีนี้ ใส่ชูรส ชูรสแล้วก็ข้าวคั่วนี่ครับ ข้าวคั่วใส่ลาบ
เจ็บหลายเลยบ่
นี่ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเนาะ เหยาะหนึ่ง เอามะนาวลงไป มะนาวหวด นี่ครับ พริกป่น อ้าว ได้ที่แล้วครับทีนี้ ใส่หอมผักชีลงไป หอมหอมหอม ลาบปลา ลาบปลาขาว เป็นอันเสร็จสรรพ เสร็จเรียบร้อยเนาะ สองเมนู น่ากินมากเลยครับ ผักก็เรียบร้อย ผักเตรียมไว้อย่างดี เดี๋ยวจะหาออกเนาะ หาออกแล้วก็ไปกินนำกันครับผมอยู่โต๊ะ เอา เมนูก็เสร็จเรียบร้อยทุกเมนูแล้วครับนี่ นี่เมนูที่เด็ดที่นำเสนอวันนี้ ห่อหมกกะทิปลาช่อน นี่อันนี้ที่เด็ดลาบปลา
เบิ่งหน้าตาดูเลย
แต่ก็มีผัดหอยนะครับ ผัดหอยกับต้มจืด ผักสดๆ มา เดี๋ยวมากินนำกันครับผม ของแซ่บๆ ขอบคุณที่รับชมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันมื้อนี้
เอาแล้วแล้วบ่